ช่วงคำถามกวนประสาทตอนที่
39ในห้องน้ำอะไรน่าสงสารที่สุด
ขัน น้ำอะ สรุปคืออะไรเนี่ย
ก็ต้องเป็นโถส้วมสิ <laughs> อะไรที่ไว้ใช้
ใช้ตีกะละมังสามชาดังๆให้กลบเสียงบ้านไกล
ผิด
แต่เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
ผิด
ไม่รู้แล้วยอม
ก็แม่ไงใช้เราประจำเลยอ่ะโอ้โหเซ็งมากๆเลย แม่อะไรน่าตกใจ
ก็แม่ตกใจไง
ผิด
หรือว่าแม่เบี้ย
ผิด
ไม่รู้แหละยอม
แม่โว้ย หมาอะไรแสนรู้
หมาฉลาด
ผิด
ก็หมาแสนรู้นั่นแหละ
ผิด
ไม่รู้แหละยอมสรุปมันคืออะไรเนี่ย
ก็ต้องไปถามแสนดิเพราะว่าแสนรู้ เขาอะไรห้ามปีน
เขาไม่ใช่ของเรา เขาไม่ใช่ของเรา เรานั้นห่างเขาแสนไกล
ผิด
เขาจะรู้บ้างไหมคืนนี้ผมนอนไม่หลับ เขาจะรู้ไหมครับหน้าคุณลอยอยู่เต็มฟ้า
ผิด
ไม่รู้แล้วยอม
ก็เขาไม่ให้ปีนไง <laughs> ตดสีอะไร
ไม่มีสี
ผิด
หรือว่าโปร่งสี
ผิด
ไม่รู้และยอม
ก็สีกับขอบตูดไง <laughs> 10บวก10เท่ากับเท่าไหร่
20อ่ะ
ผิด ผิด
ไม่รู้และยอม
25เพราะว่ากระเทยตอบว่า25ทำไมปลาจึงวางไข่
เพราะมันหนักแน่ๆเลยเนี่ยคำถามเนี่ยคุ้นๆเจ็บท้องหรือเปล่า
ผิด ผิด
โอ้เขียดต่อแล้วสรุปคืออะไรเนี่ย
ก็เพราะว่าถ้าโยนแล้วมันไข่มันก็จะต้องแตกไง
แม่
วิทยุกลัวอะไร
กลัวคลื่นบังละมั้ง
ผิด
หรือว่าถ่านหมด
ผิด
ยอมสรุปคืออะไร
กลัวรถเพราะรถบังคับวิทยุ <laughs> ผลไม้อะไรเรียนเก่งที่สุด
ทุเรียน
ผิด
กล้วย
ผิด
ยอมก็ได้สรุปมันคืออะไรเนี่ย
ก็ต้องเป็นผลไม้เกรดเอสิ อย่าลืมกดปุ่มติดตามและลูกกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณครับ